คุณที่บอกว่าชีวิตดิฉันตกต่ำลง เพราะดิฉันหาจับผู้ชายรวยๆไม่ได้นะคะ หาผู้ชายหาผัวเลี้ยงไม่ได้นะคะ ออกมาด่าคนไทยที่ออกไปเก็บเห็ดนะคะ ว่ามาทำลายธรรมชาติอะไรประมาณนี้นั่นแหละ พวกมึงไปเก็บเห็ดกันน่ะ พวกมึงอดอยากเหรอ นับวันชีวิตพี่ยิ่งตกต่ำลงนะคะ
Good morning ค่ะทุกคน FC ทุกท่านเพื่อนๆ วันนี้วันหยุดของพี่ลิน ฟังเสียงค่ะก็ยังไม่สบายอยู่พี่ลินเป็นหวัดนั่นเองนะคะพอดีว่าเมื่อวานหลังจากที่ลงคลิปไปบอกว่าพี่ลินป่วยก็ไปท่องโลก YouTube มานะคะ ก็ไปเจอเหตุการณ์หนึ่งสั่นสะเทือนทั้งวงการ YouTube เลยทีเดียวนะคะ ถ้าใครเป็น FC ตัวยงของ YouTube เนี่ยติดตามอะไรทุกอย่างในชีวิตคนไทยในต่างแดนเมียฝรั่งในต่างประเทศเนี่ย จะเห็นคลิปนี้เกือบทุกคนพี่คิดว่านะคือเรียกได้ว่าสั่นสะเทือนเลยทีเดียวนะคะ เป็นคลิปของคุณยายท่านหนึ่งนะคะเรียกคุณยายเลยแล้วกันคุณยายท่านหนึ่งอยู่ประเทศสวีเดนนะคะ ที่ออกมาสั่นสะเทือนวงการเห็ดทั้งวงการนั่นเองจริงๆอ่ะพี่ลินก็ไม่ได้อยากจะยุ่ง แต่ว่าคือมีสะดุ้งนิดนึงเพราะว่าตัวเองเป็นคนหนึ่งที่เป็นเก็บที่ออกไปเก็บเห็ดนั่นเอง แต่ว่าพี่ลินอยู่ประเทศนอร์เวย์นะคะไม่ได้อยู่สวีเดนหรือว่าเยอรมัน แต่ว่ามันจะมีเหตุการณ์หรือเป็นอะไรที่แบบมีอะไรเกี่ยวข้องกันนั่นแหละพี่ลินเลยจะออกมาขอพูดนิดนึงแล้วกันนะ
เรามาต่อนะแล้วก็มาเข้าประเด็นกันดีกว่าดังใดคลิปนี้พี่ลินขอบอกเป็นภาษาอีสานกันแล้วกันจะพูดเป็นภาษาอีสานปนภาษากลางไปแล้วกันนะคะเพราะว่าถ้าจะมาเว้าเรื่องประเด็นดราม่าอย่างก็แล้วแต่เนี่ยพูดภาษากลางเลยรู้สึกว่ามันจะบ่มันนะถ้าเกิดว่าพูดภาษาบ้านเฮาภาษาอีสานนี่มันจะเป็นอะไรที่มันนะคะ <laughs> นะจริงๆอ่ะประเด็นเนี่ยประเด็นเรื่องเก็บเห็ดในต่างแดนเนี่ยนะเพราะว่ายายเขาก็สิเว้าในประเด็นของเมียฝรั่งคนไทยในต่างแดนที่อยู่สวีเดนหรือว่าเยอรมันที่ออกไปเก็บเห็ดอะไรประมาณนี้นะคะยายเขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นออกมาด่าคนไทยที่ออกไปเก็บเห็ดนะคะว่ามาทำลายธรรมชาติอะไรประมาณนี้นั่นแหละก็เลยบอกว่ามันเพราะว่าในกรณีของเรื่องดราม่าเรื่องเก็บเห็ดอย่างประมาณนี้นะเพราะว่าพี่ลินเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วนะคะ เรื่องไอ้ดราม่าเก็บเห็ดนี่แหละเพราะว่าในถ้าใครที่เป็น FC ของพี่ลินเนี่ยนะคะ ติดตามพี่ลินมา จะเห็นคลิปก่อนหน้านี้ว่าพี่ลินเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการดราม่าเก็บเห็ดอะไรประมาณนี้ไปแล้ว เพราะว่ามันจะมีบางคนที่เห็นพี่ออกไปเก็บเห็ดหรือว่าอะไรประมาณนี้ออกไปเก็บผักเก็บเห็ดเก็บอะไรอย่างเงี้ย จะออกมาคอมเมนต์ดราม่าเกี่ยวกับเห็ดเก็บเห็ดอะไรอย่างเงี้ยกับมี่แมนบลาเราพี่ลินก็เลยเฮ็ดคลิปไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ดูก็ย้อนไปดูได้ แล้ววันนี้เมื่อวาน <laughs> จริงๆอ่ะคลิปตัวเนี้ยดราม่าตัวเนี้ยมันออกมาหลายวันแล้วนะเท่าที่พี่ลินไปดูนะแต่ว่ากับพี่เพิ่งจะเห็นเมื่อวานเพราะว่าตัวเองเป็นคนทำงานแหละค่ะบ่ค่อยได้ท่องโลกโซเชียลเท่าไหร่ขนาดว่า FC มาคอมเมนต์มาอย่างพี่ลินก็ตอบช้าเพราะว่าพี่ลินมีงานทำนะคะ แล้วก็ ก็คือบ่ค่อยได้ยุ่งกับโลกภายนอกปานไหนนอกจากจะมีเวลาว่างหรือว่าเป็นช่วงที่โอเคมีเวลาแล้วมีว่างแล้วมีคอนเทนต์แล้วออกมาถึงจะออกมาทำนั่นเองนะเราจะมาเข้ากันเดินกันต่อว่าไอ้เรื่องกฎหมายเก็บเห็ดของประเทศสวีเดนหรือประเทศเยอรมันนี่อันนี้พี่ลินสิบ่ขอกล่าวถึงนะคะ จะไม่ขอคอมเมนต์จะไม่ขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเพราะว่าลินตัวพี่เองอยู่ประเทศนอร์เวย์นะคะ แล้วก็บ่ขอยุ่งเกี่ยวเพราะว่าตัวพี่เองบ่ได้รู้จริงเรื่องกฎหมายของคนทางนั้น แต่สำหรับมันจะมีคำพูดคำพูดหนึ่งคำพูดคำพูดหนึ่งของยายที่เรายายแล้วออกมาว่าบอกว่า พวกมึงไปเก็บเห็ดกันน่ะ พวกมึงอดอยากเหรอ พวกมึงยากจนพวกมึงอดอยากแล้วไม่มีอะไรจะแดกเหรออะไรประมาณนี้ยายเขาจะพูดออกมาทำนองนี้นะคะ พี่ก็เลยจะจับเอาประเด็นนี้มาพูด เพราะว่าในกรณีแบบนี้บ่มีเฉพาะยายคนนี้ ขอเอ่ยชื่อเลยแล้วกันนะ ทุกคนอาจจะรู้แต่ไม่ใช่เฉพาะยายเพนนะคะ ที่ออกมาพูดลักษณะนี้ให้คนที่ออกไป หาเก็บเห็ดเก็บผัก เก็บหากินตามธรรมชาติเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะยายเพนคนเดียวนะคะ มันก็จะมีเมียฝรั่งบางท่านที่อยู่ในประเทศนอร์เวย์นี่ อยู่ในประเทศนอร์เวย์นี่ บางคนกลับเป็นคือกัน แล้วพี่เองเป็นคนที่เจอมากกับตัวนะคะนะในกรณีที่ยายออกมาบอกว่าพวกมึงอดอยากเหรอพวกมึงไม่มีอะไรจะแดกเหรอถึงออกไปเก็บเห็ดเก็บอะไรหากินกันเก็บเห็ดมากินอะไรอย่างเงี้ย คุณยาย หรือไม่ใช่เฉพาะคุณยายนะคะ เจาะจงทุกคนนะคะ เมียฝรั่งทุกท่านที่เคยมาจิกกัดพี่เรื่องนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีเมียฝรั่งบางคนในเมืองที่พี่อยู่นี่แหละนะคะ เมืองซับนี่แหละเมืองซับบอร์ประเทศนอร์เวย์นะคะ เคยมีเมียฝรั่งบางคนบางกลุ่ม มาบอกพี่คือกันว่าชีวิตพี่ตกต่ำนะคะ นับวันชีวิตพี่ยิ่งติ้งตกต่ำลงนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะช่วงนั้นพี่ลินทำคลิปทำแนวคอนเทนต์ออกไปหาเก็บผัก ออกไปหาเก็บเห็ดหากินตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ เขาก็เลยมามองพี่ลินว่าชีวิตพี่ลินนี้ตกต่ำจะบอกให้นะคะ จะบอกให้เด้อคนประเภทนี้นะคะ พวกคนประเภทนี้ พวกนี้จะยึดติดกับสิ่งภายนอก จะชอบมองแต่สิ่งภายนอกคำพูดที่พวกคุณออกมาพูดที่บอกว่าดูคนเขาไปเก็บเห็ดเก็บผักเก็บหาอะไรกินตามธรรมชาติเนี่ย นั่นแสดงตัวตนของพวกคุณออกมาเลยว่าพวกคุณอ่ะเป็นคนที่ชอบสร้างภาพ เป็นคนมองคนแต่เปลือก เป็นคนทำอะไรที่แบบคล้ายๆว่าอะไรเขาจะเรียกอะไรนะพวกมองคนแต่เปลือกนอก พวกวัตถุนิยม เอาใช้คำนี้ดีกว่าพี่กับว่าภาษาไทยมาถึงพวกวัตถุนิยมนะคะ คุณยาย หลายๆคนนะคะ ที่กำลังคิดแบบนี้อยู่ คนออกไปเก็บผักเก็บเห็ดเก็บหยังเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยนะ ส่วนมากเลยเป็นคนที่มีการมีงานทำ พี่เองออกไปเก็บเห็ดออกไปเก็บผัก พี่ก็เป็นคนที่มีการมีงานทำ นะคะ คุณรู้ไหม ว่าเป็นมาอวดมาอ้าง ที่คุณบอกว่าพวกมึงอดอยากปากแห้งเหรอพวกคุณไม่มีอะไรจะกินเหรอคุณรู้ไหมเงินเดือนเขาเท่าไหร่ทำงานต่างประเทศ เพราะว่าพี่เคยทำคลิปเกี่ยวกับผู้หญิงเมียฝรั่งผู้หญิงคนไทยในต่างแดนที่มาอยู่ต่างแดนเนี่ย พี่เคยทำคลิปไปแล้วว่ารายได้ขั้นต่ำของเขาเท่าไหร่ คนที่ออกไปเก็บเห็ด เขาส่วนมากเลยนะส่วนมากเลยเขาจะมีงานประจำของเขาอยู่แล้ว เขาจะออกไปเก็บเห็ดในช่วงเวลาว่าง ช่วงเลิกหลังเลิกงาน ก่อนเข้าทำงาน หรือช่วงวันหยุด หรือช่วงที่เขามี summer มี ferie อะไรอย่างเงี้ยมีเขาเรียกอะไร vacation คือแบบ มีวันพักหยุดพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย คือเขามีเวลายิ่งบ้านถ้าเกิดว่าบ้านเขาอยู่ใกล้ป่าใกล้เขาอะไรอย่างเงี้ยเขาเดินออกเขาเลิกงานมาเขาเดินออกไปเก็บเห็ด แล้วเห็ดอยู่ต่างประเทศนะคุณ เนี่ยคุณเดินออกไปเนี่ย3-4 ก้าวคุณไม่ต้องไปค้นคุยหาตามป่าตามอะไรเหมือนบ้านเราหานะคะ เห็ดในต่างประเทศคุณก็น่าจะเห็นแล้ว ถ้าใครที่เป็น FC ที่ติดตาม คนที่เก็บเห็ดในยุโรปเนี่ยในต่างประเทศคุณจะรู้อยู่แล้วว่าเห็ดน่ะ มันหาง่ายส่ำใด ย่างไปหาเคลียร์เอา ย่างไปต่ำตึงโลดเกิดอยู่หน้าบ้านก็มีนะคะ เกิดอยู่ทั่วที่ทั่วแดน นะคะ ไอเห็ดเนี่ยหลายกว่ามดอีก หลายกว่ามดหลายกว่ามนุษย์อีก เอาจริงๆเลยคุณเดินไปใส่คุณก็เจอ คุณไม่ต้องไปบุกป่าฝ่าดงไม่ต้องอะไรมากมายหรอกในการที่จะไปหาเห็ด นั่นแหละทำไมเขาถึงชอบเก็บเห็ดกันเพราะมันหาง่าย มันหาง่ายยิ่งเฉพาะถ้าคนที่ ชอบกินเห็ดอย่างพี่เนี่ย พี่เป็นคนที่ชอบกินเห็ดนั่นแหละทำไมพี่ถึงชอบออกไปเก็บเห็ด คือการไปเก็บเห็ดนี่มันได้ประโยชน์หลายอย่าง มันได้ประโยชน์หลายหลายอย่างมากๆ คือการออกไปเก็บเห็ดเนี่ย คุณได้ไปเดินออกกำลังกายด้วย คุณได้ไปอยู่กับธรรมชาติได้ fresh air คือได้อากาศที่บริสุทธิ์ด้วย ได้ความสนุกสนานในอารมณ์เวลาที่คุณอ่ะถ้าไผ่เคยเก็บเห็ดคุณจะรู้อารมณ์นี้เลยเวลาที่คุณได้เห็ดเหมือนตกปลานั่นแหละ เหมือนตกปลาน่ะ เวลาที่คุณไปตกปลาแล้วปลามันกินเหยื่อคุณอ่ะ คุณจะรู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วเหมือนกับการที่คุณไปเก็บเห็ดอ่ะ เวลาคุณไปเห็นดงเห็ดป่าเห็ดอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าตื่นเต้นสนุกสนานอุ้ยภูมิใจฉันได้เก็บเห็ดฉันได้อะไรอย่างเงี้ย คือมันสนุกมันสนุกจริง ๆ ถ้าใครที่เคยไปเก็บเห็ดจะรู้จักอารมณ์นี้นี่นะ แล้วก็จะออกมาว่ามึงอดอยากปากแห้งหรือไม่เก็บ คุณรู้ไหมคนไปเก็บเห็ดคุณทำงานต่างประเทศ คุณรู้ไหมเขาเงินเดือนเท่าไหร่ เขาเงินเดือนเท่าไหร่คุณ เงินเดือนเขาเป็นแสน ถ้าตีเป็นเงินไทยเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าแสนอยู่แล้ว เงินเดือนขั้นต่ำเนี่ยต่างประเทศเนี่ยถ้าทำงานทุกวันหลักแสนนะคะคุณอย่าไปบอกว่าเขาอดอยากปากแห้ง แล้วคือเนี่ยถ้าเกิดว่าประเทศนอร์เวย์ในพื้นที่ที่พี่อยู่เนี่ย มีหม่องเก็บขายได้พี่ก็จะเก็บขายคือกัน แต่ว่าเท่าที่พี่อยู่ในแถบนี้คือพี่บ่ได้ พี่ขายบ่มีหม่องขายไงพี่ก็เลยเก็บแค่เฉพาะกินเอามา freeze ไว้กินช่วงหน้าหนาวแค่นั้นเอง แต่สำหรับประเทศสวีเดน ประเทศเยอรมันหรือประเทศอะไรก็แล้วแต่ที่เขาสามารถขายได้เนี่ย ถ้าพี่อยู่ที่นั่นบอกตรงๆแล้วพี่ก็จะเก็บขายเหมือนกัน เขาทำเงินได้ดีมาก แล้วคุณคิดดูว่า งานประจำเขาก็มี เขาทำงานได้เงินเกือบแสนอีก แล้วหลังจากที่เลิกงานหรือช่วงเวลาว่างของเขาเขาออกไปเก็บเห็ดเนี่ย นั่นเป็นรายได้เสริมของเขาแล้วมันก็ไม่ใช่น้อยๆด้วย คุณคิดดูนะ คุณเขาไปขายเทียหนึ่งเขาได้เงินละพันสองพันใช่ไหมอย่างน้อยต่ำๆแล้วพันสองพันพันสองพันตีเป็นเงินไทยนะเกือบหมื่นแล้วคุณ คุณหาที่ไหนได้เดินออกไปเนี่ยธรรมชาติสร้างสรรค์ออกไปเก็บเห็ดอ่ะ แล้วคุณเริ่มมารวมดูว่ารายได้ของเขาเนี่ย รายได้ประจำของเขากับรายได้เก็บเห็ดเนี่ย คือมารวมกันคุณคิดว่ามันเป็นเงินเท่าไหร่แต่ละเดือนอะช่วงซัมเมอร์อะช่วงเห็ดออกช่วงซัมเมอร์เนี่ยมันเป็นช่วงเงินทองเป็นช่วงกอบโกย เป็นช่วงทองคำของเขาเลยนะ นั่นแหละแล้วก็การมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะอากาศในต่างประเทศคือเราก็รู้อยู่แล้ว ถ้าโซนสแกนดิเนเวียของพี่เนี่ย นอร์เวย์สวีเดนอะไรพวกเนี้ย ฝั่งเนี้ยคือจะมีหิมะหน้าหนาวน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ย คือจะเกือบทั้งปีนะคุณ ช่วงซัมเมอร์ที่อากาศร้อนๆจริงๆในประเทศของพี่เองนะประเทศสวีเดนเอ้ยประเทศนอร์เวย์เนี่ย ถ้าช่วงซัมเมอร์จริงๆอ่ะไม่เกิน4เดือน ถ้าอากาศร้อนๆจริงๆอ่ะไม่เกิน4เดือนนานสุดคือ4เดือน แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มีแต่อากาศหนาวฝนตก แล้วก็หิมะน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนั่นแหละทำไมซัมเมอร์ช่วงซัมเมอร์ คนไทยไม่ว่าฝรั่งคนไทยนั่นแหละ เขาจะหา activity ทำ ทุกอย่างที่เขาสามารถออกไปข้างนอกได้เขาจะหาทำแล้วก็การเก็บเห็ดเนี่ยมันเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้ออกไปข้างนอกสนุก enjoy กับธรรมชาติอะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็สามารถมีของกินได้ ถ้าเก็บขายเราก็เก็บขายได้ คุณอย่าไปพูดว่าเขามึงพวกมึงอดอยากปากแห้งหรือคุณอย่าไปพูด คุณนั่นแหละอดอยากปากแห้งเท่าที่ดู คุณไม่มีอะไรทำคุณไม่มีงานทำ นะคะ คุณไม่มี อันนี้เลย คุณไม่มีอะไรเทียบเท่ากับเขาได้เลย คุณอย่าไปมองว่าคนที่ออกไปเก็บผักเก็บเห็ดเนี่ย เขาอดอยากเขายากจนชีวิตเขาตกต่ำอย่าไปพูด เพราะว่าพี่ลินก็เคยเจอนะคะ คนมาบอกเหมือนกันมีคนมาว่าพี่ลินน่ะว่าชีวิตพี่ลินน่ะตกต่ำช่วงที่พี่ลินไปเก็บเห็ดเก็บอะไรนะคะ ก็อยากจะถามนะคะ ชีวิตตกต่ำตรงไหนเอาปากกามาวงนะคะ แล้วพี่ลินก็โพสต์ไปแล้วด้วยนะคะ ให้อยากให้มันมาเห็นอยากให้มันมาอ่านด้วย นะคะ ถ้ามึงเห็นชีวิตกูตกต่ำตรงไหนเอาปากกามาวงนะคะ ถ้ากูอดอดอยากอยาก เพราะว่านิ่งเห็นกูไปเก็บเห็ดนะคะ พี่เห็นแล้วเห็นฉันไปเก็บเห็ดเก็บผักเก็บอะไรแล้วบอกชีวิตฉันตกต่ำนี่คุณแล้วอีกในกรณีหนึ่งนะคะ เรื่องเก็บผักเก็บเห็ดเนี่ยนะฟังนะ ดิฉันนะคะ เป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านข้าแม่อำเภอยางตลาดนะคะพ่อแม่ดิฉัน เป็นชาวนา ชาวนาโดยกำเนิดทั้งตระกูลเลยนะคะ เพราะว่าดิฉันพวกดิฉันมีที่ไร่ที่นาที่อะไรนี่เยอะมากนะคะ ถือว่าเยอะแล้วก็ดิฉันเติบโตมากินข้าวจากทุ่งไร่ทุ่งนาที่พ่อแม่ดิฉันทำมานะคะ เกิดมาดิฉันก็อยู่ท่ามกลางทุ่ง ท่ามกลางทุ่ง ท่ามกลางบ่อน้ำที่มีปลาท่ามกลางทุ่งนาที่มีข้าว นะคะ ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามที่เราสามารถปลูกอะไรกินเองได้ มีผลไม้โดยที่เราไม่ต้องซื้อ นี่คือเป็นสถานที่ที่พี่ลินเกิดมาที่เราเกิดมา ที่หลายๆ คนเกิดมา เราคุ้นเคยคุ้นชินกับธรรมชาติพวกนี้ แล้วในเมื่อเราย้ายมาอยู่ต่างประเทศ ชีวิตนะคนเรามันต้องเป็นไปนั่นแหละโตขึ้นมามันก็จะมีวิถีทางของแต่ละคนนั่นแหละ ก็จับพลัดจับผลู ระเหเร่ร่อนมาอยู่ต่างประเทศ คนที่มาอยู่ต่างประเทศนานๆจะเข้าใจความรู้สึกนี้ดีว่า การที่เรามาอยู่ต่างประเทศนานๆมาเจออากาศที่ไม่เหมือนบ้านเรา มาเจอธรรมชาติที่ไม่เหมือนบ้านเรา มันจะรู้สึกทำให้คิดถึงวิถีชีวิตของคนไทยเรา ตรงที่เราเคยตรงที่เราจากมาตรงที่เราเคยอยู่นั่นแหละ มันจะคิดถึงมากถ้าคนที่อยู่ต่างประเทศนานๆจะเข้าใจความรู้สึกนี้ดี แล้วในต่างประเทศ เขาจะมีช่วงอากาศร้อนช่วงซัมเมอร์นี่ปีละหนึ่งครั้ง นั่นแหละทำไมเขาถึงที่จะโหยหาดิ้นรนที่จะออกไปหาโน่นนั่นนี่เก็บหงเก็บเห็ดเก็บผักเก็บอะไร เพราะว่ามันทำให้ เราคิดถึงสิ่งสถานที่บ้านเกิดเมืองนอนของเราทำที่ที่เราจากมาน่ะมันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ มันคล้ายๆเป็นการบำบัดจิตใจของเราได้ด้วยสำหรับตัวพี่เองนะคะแล้วพี่ก็เชื่อว่าหลายคนจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ เมื่อก่อนนะ ตอนที่พี่มาอยู่ประเทศนอร์เวย์ใหม่ๆเนี่ย พี่บ่เคยออกไปเก็บผักเก็บอะไรนะ เพราะว่าจริงๆว่าพี่ไม่เคยศึกษาเรื่องผักเรื่องอะไรพวกนี้เลยเรื่องกับธรรมชาติเรื่องเห็ดเรื่องอะไรเมื่อก่อนนะเพราะว่าทำงานอย่างเดียวแล้วก็เราก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วย แล้วพอพี่ลินมาเริ่มทำสวนแล้วเราก็เลยเริ่มศึกษาที่จะดูเกี่ยวกับพี่ลินมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่ลินศึกษาเรื่อง การเกษตรผสมผสานอยู่ช่วงหนึ่งเพราะว่าเป็นช่วงนั้นที่พี่เริ่มที่จะทำสวนโกโก้นั่นเองแต่จนถึงทุกวันนี้ พี่เข้าคอร์สอยู่ช่วงหนึ่ง การที่พี่เข้าคอร์สทำให้พี่เรียนรู้ซึมซับกับธรรมชาติ กับความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติ พวกนี้มันเริ่มทำให้พี่เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติมากขึ้น เริ่มที่จะซึมซับเริ่มที่จะเรียนรู้ธรรมชาติของประเทศนอร์เวย์เรื่องผักมีอะไรบ้างเรื่องเห็ดมีอะไรบ้างนั่นแหละ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่พี่ทำให้พี่เริ่มที่จะออกไปเก็บผักเก็บเห็ดเก็บอะไรเงี้ยอย่างบอกเลยว่ามันมีความสุขที่ได้ออกไปอยู่กับธรรมชาติ ยิ่งธรรมชาติทางเนี้ยมันสวยงามด้วยออกไปเที่ยวออกอะไรด้วย นั่นแหละนะคะ ก็มันถือว่ามันเป็นกระแสดราม่าที่แรงแรงแรงมากๆ สะเทือนวงการเห็ดในต่างประเทศเลยทีเดียวนะจริงๆอะป้าเขาก็ไม่น่าจะออกมาพูดหรอกเพราะว่า มันก็มีนั่นแหละ บางคนที่เก็บโดยที่ไม่รักษาธรรมชาติอะไรมันก็มี แต่ว่ามันก็มีส่วนน้อย แต่ว่าเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ออกไปเก็บเห็ดนะคะ ออกไปเก็บเห็ดในต่างประเทศเนี่ย คุณก็รู้อยู่แล้วว่ากฎหมายในต่างประเทศมันแรงอยู่แล้ว ถ้าคุณทำผิดเขาจัดเลยนะคะเขาไม่กฎหมายเขาไม่ได้ว่าอ่อนแอเหมือนประเทศไทยนะ ถ้าเกิดว่าคุณทำผิด ถ้าเขาเห็นว่าคุณทำผิดเขาจับเลยนะคะ เขาไม่ประนีประนอมนะคะ เพราะว่ากฎหมายในต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะประเทศนอร์เวย์แถบนอร์เวย์สวีเดนอะไรอย่างเงี้ย กฎหมายเขาจะแรงมากเลย นั่นแหละ คิดว่าทุกคนที่ออกไปเก็บเห็ดอ่ะเขาจะรู้อยู่แล้ว เขาจะรู้อยู่แล้วว่ากฎหมายมันเป็นยังไง ทุกคนอ่ะ ก่อนที่จะทำอะไรอ่ะ ถึงเขาไม่ศึกษาแต่คนที่เขาไปด้วย เด็กใหม่ที่ย้ายมาอยู่นั่นเขาก็ต้องถามรุ่นพี่แหละว่าเอ้ยต้องเก็บยังไงอะไรยังไงไงเขาศึกษามาดีแล้วนะคะเขาศึกษามาดีแล้ว เขาถึงจะออกไปเก็บเห็ดได้อย่างตัวพี่เองพี่ไปพี่ก็ต้องถาม ถึงพี่ไม่รู้กฎหมายทั้งหมด พี่ก็ต้องถามคนในพื้นที่ ว่าเออยังไงยังไง ทุกที่เขาจะมีป้ายบอก เขาจะมีป้ายบอก ถ้าตรงไหนที่ต้องห้ามเขาจะเขียนป้ายบอกไว้เลยนะคะ ในต่างประเทศนะคะ ห้ามจับสัตว์ห้ามอะไรอย่างนี้ห้ามเก็บเห็ดห้ามเก็บผักเขาจะมีป้ายบอกไว้เลยนะคะ ถ้าพื้นที่ต้องห้ามในต่างประเทศจะเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็หยุดพูดว่า ออกไปเก็บเห็ดเก็บอะไรเนี่ย พวกมึงอดอยากปากแห้ง พวกมึงไม่มีอะไรจะกินเหรออย่าไปพูด คนที่เขาออกไปเก็บเห็ดอะไปถามเขาว่าเขาเงินเดือนเท่าไหร่เขาเงินเดือนเยอะกว่าพวกคุณด้วยซ้ำนะคะ มันเป็นงานอดิเรกของเขา มันเป็น activity ของเขาอย่างหนึ่งมันเป็นรายได้เสริมของเขาอย่างหนึ่งถ้าพี่ดินเก็บขายได้ พี่ดินก็จะเก็บเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีเวลาเยอะขนาดนั้นนะคะนะยังไงมาบ่นให้ฟังนะคะ มาตามกระแสนิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองก็ มีส่วนสะดุ้งบ้าง ก็จะเจอไม่คนประเภทนี้คนประเภทยายเป็นเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะที่สวีเดนหรอก ที่เนี่ยที่นอร์เวย์นี่ก็มีประเภทที่มองคนแต่เปลือกนะคะสร้างแต่ภาพอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าการที่คุณบอกว่าถ้าความหมายของคุณที่บอกว่าชีวิตดิฉันตกต่ำลง เพราะดิฉันหาจับผู้ชายรวยๆไม่ได้นะคะ หาผู้ชายหาผัวเลี้ยงไม่ได้นะคะ มันก็อาจจะใช่นะคะ เพราะว่าดิฉันไม่ได้เน้นเรื่อง วิ่งไล่หาจับผู้ชายรวยๆเพื่อที่จะให้ผู้ชายมาเลี้ยง เพราะว่าตัวพี่ลินเองนะคะพี่ลินจะเน้นเรื่องการทำงานนะคะ แล้วก็เน้นที่พัฒนาตัวเองมากกว่า เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะตามหาไล่จับผู้ชายเหมือนอย่างที่เมียฝรั่งบางท่านที่มาคอมเมนต์บอกว่าชีวิตพี่ลินตกต่ำนั่นนะคะ ที่พี่ลินพูดถึงนะ เพราะว่านิสัยของเขาจริง ๆ เขาจะเป็นคนที่ เป็นประมาณนี้ คือเขาจะไม่ค่อยจะอะไรเรื่องงานเรื่องอะไรสักเท่าไหร่ เขาจะเน้นตามจับผู้ชายหาผัวรวยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเท่าทุกวันนี้เท่าที่เห็นก็ยังไม่ได้เลยนะคะ ก็ให้เขาตามไล่จับตลอดชีวิตไป เพราะว่าเขาคิดว่าการทำแบบนั้น มันจะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น อันนี้ก็ไม่ทราบแต่สำหรับพี่ลินนะคะ ถ้าคุณหมายถึงว่าการที่ฉันหาผู้ชายรวยๆมาเลี้ยงดิฉันไม่ได้นี่เป็น มันหมายถึงว่าชีวิตดิฉันตกต่ำมันก็อาจจะใช่นะคะ อย่างที่บอกว่าพี่ลินบ่ได้เน้นเรื่องหาผัว
รวยๆหาฝรั่งรวยๆจับผู้ชายเพื่อให้ผู้ชายมาหาเลี้ยงนะคะเพราะจริงๆแล้วถ้าเป็นจับได้ถ้าถึงจับได้มันก็ให้เราไม่กี่บาทหรอกค่ะที่ฉันทำงานเอาเนี่ยเงินเดือนได้เยอะกว่าที่จะรอเศษเงินจากพวกมันด้วยนะคะแล้วก็สบายใจด้วยฉันไปไหนมาไหนอย่างที่เห็นนะคะถ้าเป็น FC ฉันก็จะเห็นเลยว่าที่ฉันอยากทำอะไรดิฉันก็ทำดิฉันอยากไปไหนดิฉันก็ไปนะคะดิฉันจะอยากไปออกเดทกับใครดิฉันก็ไปไม่อยากไปดิฉันก็ไม่ไปนะคะเพราะว่าชีวิตดิฉันอิสระแล้วนะคะงานการก็มีทำนะคะทำเองหาเงินเองใช้เองสบายใจนะคะนะยังไงวันนี้พี่ก็จะมาขอจบประเด็นมาเคลียร์ไม่ได้มาเคลียร์หรอกคือมาขอจบประเด็นมาตามกระแสเขามากกว่าเพราะว่าตัวเองก็มีส่วนคือสะทกสะเทือนมันเข้ากับตัวเองไงคะก็เลย ตามกระแสเขานิดนึงอะไรแบบนี้เดี๋ยวจะตกเทรนนะคะเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ จากโควิดด้วยนะพี่ลินก็ยังแต่ตอนนี้ก็ยังรับรสรับกลิ่นได้อยู่นะคะกินอาหารอะไรก็ยังมีรสชาติที่แซ่บเวอร์อยู่นะคะก็มีแต่ขี้มูกไหลเป็นหวัดแค่นิดเดียวอาจจะเป็นเพราะอากาศเปลี่ยนนะคะ 100% พี่ลินไม่ติดโควิดแน่นอนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มาคอมเมนต์เป็นห่วงพี่ลินนะคะพี่ลินตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะแล้วรอดูพรุ่งนี้อาจจะหยุดอีกวันหนึ่งหรือว่าไปทำงานถ้าเกิดว่ายังมีไอหรือว่าขี้มูกไหลอยู่พี่ลินก็คงจะอยู่บ้านนะคะไม่เสี่ยงดีกว่านะถ้าเกิดว่ารู้สึกไม่สบายขอให้อยู่บ้านนะคะหยุดงานนะคะดีกว่าเราเอาไปแพร่ไป smitte อะไรไป ติดต่อคนอื่นนะคะเป็นการช่วยร่วมด้วยช่วยกันป้องกันตัวเองด้วยปลอดภัยจากโควิดรักษาสุขภาพจากโควิดนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ